สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อลายตาข่ายมาฝากอีกตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าเล่นสีผสมสีแบบประมาณสีสีคล้ายๆสีรุ้งประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ว่าผสมสีแบบสีอ่อนๆเนาะสีอ่อนๆเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่เล่นค่ะ ตัวเสื้อตัวนี้ไว้ใส่หน้าร้อนหรือ หน้าทั่วไปก็ได้นะคะของบ้านเราเนาะ บุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบถักค่ะ เบอร์ยี่สิบถักนะ ไหมอันนี้ค่ะ ทีนี้ผสมผสมหลายสีนะ ก็ทำเสื้อออกมาแขนก็ประมาณประมาณเกือบถึงข้อศอกนะคะ แต่ว่าไม่ถึงข้อศอก แต่ว่าเป็นแขนเสื้อเนี่ยค่ะ สามารถล่นขึ้นได้นะ ลูดขึ้นลูดลงได้ค่ะ ลูดลูดขึ้นลูดลงได้ เสื้อตัวนี้นะเนี่ยค่ะ เป็นสีอ่อนๆ พอดีเสื้อตัวในของบุภาใส่เสื้อกล้ามสีสีดำค่ะ มันก็เลยสีออกมาประมาณนี้นะ มันจะเป็นสีอ่อนๆหวานๆ แต่สีเสื้อตัวจริงก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ อันนี้อันนี้เป็นสีจริงของ ของตัวเสื้อเลยนะคะ สีของของมันเลยเนาะ เดี๋ยวดู ดูใหม่ ไหมที่ถักก็อยู่บุภาใช้ไหมของวีนัสนะคะ ไหมวีนัสเบอร์ยี่สิบค่ะ เบอร์ยี่สิบถัก แต่ว่าด้วยบุภามีมีเศษไหมเนี่ยค่อนข้างเยอะ อันนี้เข็ม ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร นะคะ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ทิวลิปเบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดนะที่ใช้ถัก อันนี้สำหรับที่ใช้ถัก เป็นไหมของวีนัสนะคะ ม้วนหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะ หกสิบห้าบาท อันนี้อันนี้เป็นเป็นเศษไหมที่เอามาทำค่ะ เศษไหมที่มาทำ ก็ วิธีถักก็ใช้แค่พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เว้น เว้นสองโซ่ค่ะ เว้นสองโซ่ แล้วปักปักบนหลัก ไล่กันมา ส่วนตัวแขนนี่นะคะ ตรงวงแขนเนี่ยค่ะ รอบแรกเนี่ยบุภาไม่ได้เพิ่ม แล้วเราก็มาเพิ่มวงแขนอย่างนี้นะคะ นี่นะ เพิ่มข้างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถักแป๊บเดียวก็ก็เสร็จแล้วเนาะ ถักแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เอาไว้ใส่ ไว้ใส่แบบเป็นเป็นเสื้อคลุมเป็นอะไรก็ได้ค่ะ สบายๆเนี่ยค่ะ คอมัน คอมันก็จะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เราทำเป็นเป็นแบ่งแขนเนี่ยค่ะ เป็นเป็นแบ่งแขนนะ เป็นแบ่งแขน เวลาถักถักหลักนี่นะคะ ก็ใช้เป็นหลักคู่นะ เนี่ยค่ะ นับนับให้ ให้คู่กัน ทำโซ่ก่อนค่ะ ทำอันนี้ถักจากคอลงไป ถักจากคอลงไปนะคะ ตรงเว้น รอบแรกเนี่ย เราถักเป็นโซ่ แต่ว่าเรานับตรงเนี้ยให้ลงคู่ ลงคู่นะคะ รอบที่สองแล้วเราถึงมาแบ่ง มาเริ่มแบ่ง อันนี้ตรงวงแขนบุภาใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้แปด สิบหกหลักค่ะ อันนี้ตรงวงแขนสิบหกหลักนะ ห่างกันเนี่ยค่ะสิบหกหลัก หลักที่สิบเจ็ดจะปัก อันนี้นะ เรานับตรงที่เนี่ยค่ะ ตรงกลางเนี่ยสิบหก ส่วนตัวด้านหน้า ด้านหน้านะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ด้านหน้าเนี่ยใช้สิบแปด นี่นะคะ ใช้สิบแปด แต่ตรงไหล่เนี่ยใช้สิบหก ใช้สิบหกเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงไหล่ใช้สิบหก ตรงกลางนี่จะใช้ยี่สิบก็ได้นะคะ แต่บุผาถักแล้วก็สิบแปดก็ได้อยู่ค่ะ ก็ได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ เราทำแบ่ง เราทำแบ่งแขน ก็ออกมาก็สวยนะ สีหวานนะคะ เนี่ยค่ะ สี สีสวยนะ สีสวย แขน แขนนี่นะคะ มันจะด้วยที่ ที่วงแขนของเรานี่มัน มันจะกว้างใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ วงแขนเรา เรา เราเอามากว้างใช่ไหม คืออันนี้เจตนาให้ ให้ ให้แขนมัน ให้แขนมันกว้างๆไหมคะ แล้วก็มาหุบตรงนี้ เพื่อที่จะทำตรงนี้ค่ะ ให้มันสอบเข้า ให้มันเล็กเข้า เพื่อที่จะลูดขึ้นอยู่ใต้ข้อศอกได้ เวลาเรา เราทำงานเนี่ยค่ะ ลูดให้มันขึ้นใต้ข้อศอกนะ นะคะ หรือจะปล่อย ถ้าจะปล่อยมันก็จะอยู่แขนอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราปล่อย ปล่อยที่ไม่ลูดขึ้นนะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ บุภาว่ามันก็สวยนะ แต่ถ้ามันเอายาวกว่านี้มันจะต้อง มันจะต้องเพิ่ม เพิ่มชายมาอีก มันก็จะยาวไปอีกค่ะ บุภาก็เลยให้มันสิ้นสุดที่ชายก็สีเหลือง แขนก็สีเหลือง เพราะบุภาเอาสี สีละสี่รอบค่ะ สี่รอบ ก็เลยให้มา ให้มันสุดแค่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าแขนปล่อยมันก็จะหลวมๆ มันก็ดูสูงวัยไป ก็เลยทำเป็นแขนสอบนะคะ ทำเป็นแขนสอบ จะสวยกว่า เนี่ยนะ สีหวานๆ ไล่สีสีหวานๆ ก็ประมาณว่าไปดูสีเสื้อ <laughs> สีเสื้อจากเสื้อยืด ที่ ที่เขาขาย Lazada อะไรเงี้ยค่ะ เลือกที่สียืด สีรุ้งอะไรประมาณนี้นะ ก็มาไล่สี พอดีสีที่เรามีเงี้ยค่ะ ก็ไล่สีมา ก็สวยดีนะ บุภาว่าสวยดีนะ เนี่ย ถักง่ายๆเอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเว้นสองโซ่ ทำขอบ อันนี้สาม เก็บตัว X สามรอบ คอก็สามรอบ แขนนี่ก็สามรอบ เนี่ยค่ะ อย่างละสามรอบ ขอบไม่เอาใหญ่เกิน ถ้าใหญ่เกินก็จะไม่สวยเนาะ จะไม่สวย บุภาว่าใส่ ใส่แบบกับกางเกงใส่กับอะไรก็ได้ เพราะอันนี้ทำ ทำชายก็ออกมายาวอยู่นะคะ ชายออกมายาว ยาวอยู่เหมือนกัน นะคะ ชายเสื้อก็ไม่ได้สั้นนะใส่กับกระโปรงใส่กับกางเกงก็ได้นี่ค่ะ ก็เป็นสีหวานๆดีอะสีอ่อนๆหวานๆดีอะบุภาว่ามันก็โอเคอยู่นะเนี่ยค่ะก็ก็ได้อยู่นะ คอก็อยู่ประมาณนี้นะอันนี้แขนก็ลูดขึ้น ลูดขึ้นลูดลงได้ลูดขึ้นลูดลงได้นะคะ เสื้อก็เป็นทรงตรงๆนะทรงตรงๆ ก็ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวให้ดูความกว้างของตัวเสื้อ ความกว้างสิบเก้านิ้วนะคะความกว้างสิบเก้านิ้ว ส่วนใหญ่ใส่เสื้อผ้า เอ่อ เอ็กซ์ แอล ของบุภาถ้าเป็นเหมือนเสื้อยืดอะค่ะจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ แอล ความยาวนี้ยี่สิบสองนิ้วค่ะความยาวยี่สิบสองนิ้วความกว้างสิบเก้านิ้ว ความกว้างสิบเก้านิ้วนะคะ ตรงวงแขนเนี่ย ถ้าสมมุติใครที่จะทำเป็นแขนเล็กหน่อยวงแขนเนี่ยค่ะ ก็ ตรงคอเนี่ย ตรงที่เราแบ่งเนี่ยค่ะเราต้องเอาเยอะหน่อยตรงนี้นะ ตรงนี้ที่บุภาใช้สิบแปดเนี่ยก็ต้องเพิ่มเพื่อให้แขนเนี่ยสมมุติว่าเราจะเอาวงแขนที่แบบมันมันที่แขนแขนพอดีแขนใช่ไหมคะ เราจะต้องขยาย ตรงกลางเนี้ย ให้เยอะหน่อยให้เยอะหน่อยนะ ตรงกลางเนี่ยค่ะมันเยอะหน่อยเพื่อให้วงแขนเนี่ยมันมาตกตรงขอบเพื่อที่จะได้สั้นหน่อย ถ้าวงถ้าตรงกลางเนี่ยค่ะเอาเอาน้อยอย่างเงี้ย วงแขนกว่าเราจะใส่ได้ใช่ไหมคะ มันจะต้องทำ เหมือนตัวเนี้ย ถ้าวัดจากตรงเนี้ยมันสิบนิ้วสิบนิ้วนะตรงเนี้ย วงแขนตรงเนี้ยค่ะ มันถึงจะใส่ได้มันก็จะหลวมๆแหละ แต่ว่า คือแล้วแต่สไตล์ที่ชอบนะแต่หลายท่านอาจจะเอาแขนกระดิ่ง ถ้าแขนกระดิ่งมาบางคนเนี่ยแค่แค่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะแต่เขาตัวเล็กอะ ตรงเนี้ยก็ตรงสีชมพูเนี่ยก็แขนกระดิ่งได้แล้ว แต่ของบุภาเนี่ยเอาเอาแขนยาว แขนยาวแล้วต้องการให้มันพองๆก็เลยต้องทำให้แขนแขนใหญ่นะคะ สีสวยนะสีสวยพอถักออกมาเนี่ยค่ะลายตาข่ายเนาะ แต่ว่าถ้าจะให้สวย ต้องไปใส่กับสีขาว ข้างในอ่ะ ข้างในสีสีขาวค่ะมันจะมันจะมันจะสวยกว่าสีดำ จะสวยกว่าสีดำนะเสื้อตัวเนี้ย ข้างในต้องเป็นสีขาว จะเป็นเสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาวก็ได้ค่ะจะบุผาว่ามันจะสวยกว่าสีดำนะ แต่ว่าถ้าเอาข้างในสีดำด้วยที่สีมันหวานๆอ่อนๆนะมันต้องเป็นกับพวกสีขาวสีอะไรจะสวยกว่าเนี่ยค่ะ ถักง่ายๆแป๊บเดียวได้ ลองถักกันไว้ดูลายตาข่ายนะคะเป็นเสื้อคลุมเป็นอะไรก็ได้นะ ลองลองเล่นดูแบบเศษไหมอย่างละนิดละหน่อยมาคะสีกันก็ได้ค่ะ เศษไหมเนี่ยบุพาทำออกมาหลายตัวบุพาว่าสีมันสวยนะ ด้วยไหม ไหม summer เนี่ยค่ะสีมันจะโอเคนะสีมันจะหวานนะสีมันสวยอะ สีของไหมแล้วสีไม่ตกค่ะสีไม่ตกเนี่ย แล้วใส่ไม่ร้อนด้วยนะไม่ร้อนเราใส่ไปไหนๆก็ได้เนี่ย ตัวเดียวในโลกค่ะตัวเดียวในโลก ลองทำกันดูเนาะ ก็ผสม ผสมเสื้อง่ายบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยที่บุภาไม่ค่อยมาลงคลิปบางทีก็ นั่งถักแล้วเพลินอยากให้มันเสร็จอ่ะ ก็เลยไม่ได้มาลงคลิป คลิปตอนนี้ก็เยอะแล้วล่ะค่ะพูดถึงถ้าท่านผู้ชมจะเอาไปถักลายนะ ก็ก็ได้เสื้อเยอะแล้วค่ะก็มีหลายท่านก็เห็นบอกว่าได้เสื้อหลายตัวแล้ว ของบุภานี่ก็เป็นร้อยแล้วนะคะ เกือบจะสองร้อยตัวแล้วนะเสื้อที่ใส่อยู่ ก็เลยให้ท่านผู้ชมดูว่ามัน มันโอเคอยู่นะ เป็นลายอย่างนี้ บุภาว่ามันได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้อันนี้ให้เสื้อซับในสีขาวนะคะจะสวยกว่าสีดำนะ สีขาวจะสวยกว่าสีดำ เพราะว่าถ้าบุผานี่ห้า ห้าสิบแปดจะห้าสิบเก้าแล้วนะคะมันก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าถักเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อแบบสบายๆอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นใส่สบายๆเนาะ นะคะก็ก็ได้อยู่บุผาว่ามันโอเคอยู่นะภาพรวมมันได้อยู่ เนี่ยบุผาก็ใส่กับกระโปรงไปทำงานเนี่ยค่ะเสื้อถัก ก็ เราก็โอเคนะมันก็ไม่ได้ <laughs> มันมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะก็ก็ได้อยู่ค่ะก็มาแนะนำท่านผู้ชมลองลองทำกันดูค่ะว่าผสมสีอ่อนๆประมาณสีรุ้งสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือสีสีประมาณอ่อนๆผสมกันลองดูค่ะที่ที่เศษไหมที่เรามาถักดู มันก็จะได้เสื้อสวยอีกตัวหนึ่ง ของบุภาก็ใช้สีสีละ สี่รอบ ท่านผู้ชมจะใช้สามรอบก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าสีมันมีกี่สีนะใช้หลายสีก็คะๆกันเอาก็ได้ค่ะลองทำกันดูเนาะ ก็เอามาฝากอีกตัวหนึ่งเป็นเสื้อทำง่ายๆไว้ใส่เล่นค่ะ ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ